เอาสัก เดี๋ยวมันแฉะเนาะ เดี๋ยวมันจะแฉะไป
เมื่อวานลดแล้วเสร็จแล้วก็ลดเลย
อ่ะ ขอเชิญสิบเอ็ดผู้เล่นแรกครับตรวจรายชื่อหลักฐานเร็ว
อากาศชลบุรีร้อนมากครับ อย่ามาเลย ร้อนชิบหาย ลงแล้วกูจะอยู่นี่เหรอเนาะ
เชิญเลยครับสิบเอ็ดผู้เล่นแรก ไปดูครับมาแล้วครับ ถือว่าก็มีผลครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ทางด้านกรุงเทพนี่ก็เก็บสามแต้มมาครับแบบที่แล้ว สุพรรณยังไม่มีแต้มเนาะ ยังไม่มีเนาะเออยังไม่มี ถ้าผิดพลาดเลยขออภัยด้วยนะครับ น่าจะยังไม่มีครับมีลุ้นครับ
มึงลองปิดอะไรใหม่ดิ
ทุกทีมนี่มีโอกาสมีลุ้นครับอาจจะสามเศร้าโอ้โห สี่เศร้าก็ได้ครับไม่แน่ไม่นอนครับฟุตบอลนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ไม่อาจจะเป็นเพราะนี่เปล่า
โอ้
ของมึงหรือเปล่าเครื่องมึงอะ
อย่างไม่วานเนี่ยพลิกพลิกพลิกล็อกได้เลย
หลังไหน
โอ้วานคู่สุดท้ายมันมากเลยครับทางด้าน แพร่นะ แพร่เจอกับกระบี่โอ้โหมันมากๆเลยบอล เล่นกัน ในเกมหนักในเกมจบมาคือกอดคอกันมิตรภาพเลยครับเนี่ยครับชื่นชมเลย นะคือ จังหวะฟาวหรืออะไรเนี่ยเราก็ขอโทษกันครับอย่าแกล้งเพื่อนนั่นเอง นะฟาวได้ตัดเกมได้พวกเราทราบอยู่แล้ว